ไหนๆก็ทำ story ของ Biolab ไปแล้วนะครับ ไฟมันเลยติดก็เลยอยากลองทำปฐมบทโลกแห่ง Ragnarok ดูบ้างครับ ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมาจาก เอ็น พี ซี ในเกมนะครับ การทำ quest ต่างๆอะไรเงี้ยประติดประต่อเอาจนเกิดเป็นเนื้อเรื่องต่อเนื่องขึ้นมาครับ เพื่อนๆอยากรู้กันไหมว่าจุดกำเนิดของ Ragnarok เนี่ยมันมาจากไหน แล้วไอการที่เดิน quest ในเกมไปนู่นไปนี่อะไรเนี่ย ถ้าเกิดนำพวก quest เนี่ยมาถักทอร้อยเป็นเรื่องราวเนี่ย เนื้อหาจริงๆของเกมนี้มันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนั่ง time machine ไปดูจุดกำเนิดของ Ragnarok กันครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุย สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่นะครับ นี่เลย Pay to Win Top Up เติมโคตรถูก เติมโคตรไว เติมโคตรง่าย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมหลากหลายให้เลือกครับ เล่นเกมไหนอยู่เข้ามาช้อปปิ้งกันได้ และที่สำคัญเวลาเติมเนี่ยกรอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ M A R G เพื่อสนับสนุนไอ้ใจด้วยครับ เอาไว้เติมไข่นะทุกคน เอ้า ไปลุยกันต่อ จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่เรียกว่า Ragnarok ก่อนสรรพสิ่งจะก่อเกิดในจักรวาลของ Ragnarok เนี่ย เคยมีเพียงการดำรงอยู่หนึ่งเดียว ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นยักษ์ครับ ยุคบรรพกาลนั้นน่ะยังไม่มีโลก ไม่มีผืนดิน มีเพียงยักษ์ตนหนึ่งที่มีพลังชีวิตอันเหลือล้น และด้วยการดำรงอยู่ของเยเมอร์ ชีวิตใหม่ก็ได้ค่อยๆถือกำเนิดขึ้นมา จนกลายเป็นการกำเนิดของเหล่าทวยเทพ ที่พวกเขาเหล่านี้เนี่ยจะปกครองจักรวาลต่อไปครับ ต่อมาการดำรงอยู่อย่างเยเมอร์เนี่ยได้สิ้นสุดลงครับ พลังชีวิตดั้งเดิมของเยเมอร์ไม่ได้หายไปไหนนะ แต่ว่ามันได้กระจัดกระจายไปทั่วสารทิศ จนก่อเกิดเป็นโลกแห่ง Ragnarok ขึ้นมาครับ เนี่ยแหละคือต้นตอของพลังงานทั้งหมด ไม่ว่าจะผืนดิน ผืนฟ้า ไม่ว่าจะเวทมนต์ monster แม้แต่เผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึงมนุษย์เช่นกัน ก็มาจากต้นกำเนิดเดียวกันครับ ซึ่งต่อมาเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยจะเรียกกลุ่มก้อนพลังนี้ว่าเศษเสี้ยวหัวใจเยเมอร์นั่นเอง เอาจริงๆ ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอีเมียหรือเยเมอร์นะครับ แต่ว่าขอใช้คำนี้ไปก่อนละกัน ถ้าเพื่อนๆมีความรู้อะไรพวกนี้ครับ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกไว้หน่อย ผมจะได้แก้ถูกในคลิปหน้านะครับ จากนั้นเนี่ยกลุ่มก้อนพลังกลุ่มหนึ่งของเศษเสี้ยวหัวใจเยเมอร์เนี่ยได้ประสานหลอมรวมควบแน่นกลายเป็นอิกดาซิลขึ้นมา และคอยค้ำจุนโลกแห่ง Ragnarok เอาไว้ครับ และเมื่อต้นอิกดาซิลกำเนิดขึ้น วัฏจักรพร้อมสมดุลแห่งธรรมชาติเนี่ยก็ได้ปรากฏจนกลายเป็น Ragnarok Online อย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นั่นเอง เกมหมา หลังจากสรรพสิ่งก่อเกิด อารยธรรมต่างๆ ก็ได้ถือกำเนิดและวิวัฒนาการผ่านยุคสมัยเรื่อยมาครับ จนปัจจุบันนั้นเนี่ยโลกแห่ง Ragnarok เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สาม อาณาจักรด้วยกันครับ จะเรียกว่าเป็นอาณาจักรหรือทวีปหรือประเทศอะไรเทือกนั้นได้หมดเลย เพราะทั้งโลกเนี่ยมีแค่ สาม ที่นี้เท่านั้น นั่นคือ หนึ่ง ลูนมิดการ์ด สอง สวอตวาล สาม อารูนาเฟล โดยแต่ละอาณาจักรแต่ละทวีปเนี่ยก็จะมีเมืองแยกย่อยออกไปอีก ก็อย่างเช่นลูนมิดการ์ดเนี่ยจะมีพวกพอนเทลล่า มอลล็อก กิฟเฟน อะไรประมาณนี้ครับ ขอเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะ รุ่นมิดการ์ดเนี่ยจะเป็นอาณาจักรออกแนวแฟนตาซี มีนักผจญภัย มีจอมเวท มีนักดาบ มีอัศวิน มีนักบวชอะไรพวกนี้ ส่วนสวอตวาวเนี่ยจะเป็นธีมยุคแนวปฏิวัติอุตสาหกรรมของทางฝั่งยุโรป ศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า อะไรประมาณนี้ เชื่อในเรื่องเครื่องจักร ศีลธรรมอะไรไม่รู้จักทั้งนั้น และอาณาจักรสุดท้ายคืออารูนาเฟลเหมือนวาติกันเลย เป็นอาณาจักรนับถือเทพเจ้าแบบสุดโต่ง โดยจะบูชาเทพเฟย่าเป็นเทพเพียงหนึ่งเดียวครับ แน่นอนครับ สามอาณาจักร สามสไตล์ มันเกิดความไม่ลงรอยในความเชื่อในความคิดของตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเกิดการกระทบกระทั่งเกิดสงครามอะไรอยู่บ่อยครั้งครับ แต่ว่ามันเป็น สามอาณาจักรที่มันตั้งตังงานกันอยู่อย่างเงี้ย มันเลยถ่วงดุลอำนาจคานอำนาจกันเอง เลยไม่มีอาณาจักรไหนล่มสลายไปก่อนครับ โอเค ต่อ หลังจากที่อารยธรรมมนุษย์เริ่มพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดเนี่ย ก็จะเข้าสู่ part ของยุคแห่งความขัดแย้งระหว่างทวยเทพและมนุษย์ นั่นคือยุคที่มนุษย์เนี่ยเริ่มท้าทายเทพเจ้านั่นแหละ เมื่อเทคโนโลยีและความเข้าใจในโลกเพิ่มพูนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้วิทยาการชีวิตหรือพลังเวท จึงทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยตระหนักได้ถึงการมีอยู่ของต้นอิกดาซิล จากนั้นเนี่ยมุมมองที่มนุษย์มีต่อเหล่าทวยเทพก็เริ่มเปลี่ยนไป จากที่บูชาเทิดทูนอย่างสุดหัวใจ กลายเป็นต้องการพลังแห่งทวยเทพมาไว้ในกำมือแทน โหยหาพลังอำนาจ จนไปสู่การลอกเลียนพลังของเทพ หนึ่งในนั้นก็คือการสร้างเศษเสี้ยวหัวใจเยเมอร์เทียม จนนำไปสู่โศกนาฏกรรม เหตุการณ์ไบโอแลบสามนั่นเองครับ เมื่อสถานการณ์กลายเป็นแบบนี้เนี่ยเหล่าเทพเลยเริ่มจับตามองอย่างใกล้ชิดมากขึ้นครับ พวกเขาไม่ได้ใช้วิธีทำลายโลกฆ่าล้างมนุษย์อะไร แต่ได้เข้าไปแทรกแซงจากภายใน นั่นคือการที่เหล่าเทพเนี่ยทำการคัดเลือกผู้กล้าจากเผ่ามนุษย์ขึ้นมาครับ และผู้ที่ถูกเลือกเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้กล้า นักบวช ผู้รับพร เนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นของ quest เปลี่ยนอาชีพ ไม่ว่าจะเปลี่ยนอาชีพอาโคไป Priest อาโคไป Monk หรือเปลี่ยน Sorc เป็น Crusader หรือ quest scale ใหญ่ที่หลายๆคนรู้จักเนี่ยนั่นก็คือ quest God ครับทำของเทพ ทั้ง quest เปลี่ยนอาชีพทั้ง quest God เนี่ยมันคือบททดสอบครับที่เหล่าทวยเทพเนี่ยมอบให้แก่มนุษย์นะ ในยุคที่ความศรัทธาเนี่ยมันต่ำลงเนี่ยก็ต้องใช้เหลี่ยมกันบ้างนะครับ และแน่นอนเมื่อมีผู้กล้าเนี่ยก็ย่อมมีปีศาจอสูร timing บทแบบโลกจะแตกแม่งก็จะพังจริงๆนะ จังหวะนี้เนี่ยเป็นช่วงที่โลก Ragnarok เนี่ยเข้าสู่การเสียสมดุลครับทำให้พวก monster เผ่า undead demon หรือมอนแปลกๆเนี่ยเริ่มคืบคลานโผล่มายังโลกเรื่อยๆ และแน่นอนว่ารวมถึงซาตานมอลล็อกเองก็เช่นกัน การฟื้นคืนของซาตานมอลล็อกเนี่ยเกิดจากสองปัจจัยครับ หนึ่งคือความผิดปกติในสมดุลของพลังงานโลกนะครับไอ้พวกอิกดาซิลอะไรพวกนี้แหละ แล้วก็สองผนึกโบราณที่ผนึกตัวซาตานมอลล็อกเนี่ยมันก็ค่อยๆเสื่อมตามกาลเวลาเนาะ จากนั้นเนี่ยซาตานมอลล็อกก็โผล่ออกมาจากผืนดินครับทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้เมืองมอลล็อกเลยถูกทำลายย่อยยับ ค่ายลี้ภัยฉุกเฉินจึงเข้ามามีบทบาททันที นั่นก็คือมอรูนที่พวกเรารู้จักกันนั่นแหละ โดยมอรูนแห่งนี้เนี่ยได้รวบรวมคนจำนวนมากเอาไว้ครับ ไม่ว่าจะนักวิชาการ นักผจญภัย หรือแม้แต่นักบวชผู้สิ้นศรัทธาต่อพระเจ้าก็มีครับ เพราะเห็นว่าเทพเนี่ยไม่อาจปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อีกต่อไปแล้วอะไรทำนองเนี้ย เหตุการณ์ตรงนี้เลยเกิดเป็นรอยร้าวระหว่างมนุษย์กับทวยเทพแบบเป็นรูปธรรมขึ้นมาจริงๆเลย คือก่อนหน้านี้มันก็แค่แบบ มนุษย์ บูชาเทพ แต่ว่าพอรู้ถึงการมีอยู่ของอิกดาซิล เลยทำให้แบบอยากจะได้พลังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ความศรัทธาก็เลยลดน้อยน้อยลง ความอิจฉาเพิ่มมากขึ้น แต่ตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่ามึงปกป้องกูไม่ได้แล้ว ก็เลยเกิดเป็นความแบบผิดหวังใจสลายอะไรประมาณเนี้ย และด้วยการตื่นของซาตานมอลล็อกเนี่ยมันทำให้เกิดสองเหตุการณ์ใหญ่ๆขึ้นมาครับ นั่นก็คือหนึ่งทั้งสามอาณาจักรลูนมิดการ์ด อ่าสวอตวาลอารูนาเฟลเกิดการพักรบชั่วคราว แล้วก็รวมผนึกกำลังกันเพื่อปราบซาตานมอลล็อก แล้วก็เหตุการณ์ที่สองเนี่ยก็คือการปรากฏของมิติ Ash Vacuum ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งไอ้มิติเนี้ยมันคือการบิดเบี้ยวของตัวมิติหลังจากที่ซาตานมอลล็อกเนี่ยมันเกิดมันโผล่ออกมานะ กำแพงระหว่างโลกเนี่ยอ่อนกำลัง monster จากต่างมิติเนี่ยไหลทะลักเข้ามาสู่โลก ro ถ้าให้ไล่เรียงไทม์ไลน์ของ episode ในเกม Ragnarok เนี่ยมันจะอยู่ที่ episode สิบสาม ครับ Ash Vacuum หรือที่เพื่อนๆรู้จักกันก็คือ Map New World นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวขอเจาะรายละเอียด detail ตรงนี้นิดนึง คือไอ้ Ash Vacuum เนี่ยที่คุ้นหูก็คือพวก New World เนี่ยครับ คือจุดเริ่มต้นของภัยร้ายที่ถูกยกระดับขึ้นไปสู่ระดับจักรวาล พอมิติเนี้ยปรากฏขึ้นมา มันคล้ายๆกับ Doctor Strange เลย มันเกิด Incursion ขึ้นในโลกของ Ragnarok ครับ เหล่า monster เนี่ยเริ่มวิวัฒนาการผิดธรรมชาติ ทำให้มอนใน Ash Vacuum เนี่ยเก่งผิดปกติ และเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของคำที่เราเรียกติดปากและคุ้นหูกันว่า New World นั่นเอง หลังจากที่มิตินี้โผล่ขึ้นมาแล้ว เผ่าพันธุ์อารยธรรมจากต่างโลกก็ปรากฏต่อสายตาชาว Ragnarok นั่นก็คือเผ่าซาฟาที่บูชาพลังธรรมชาติ ก็คือ New World ปุ๊บออกซ้ายจะเป็นพวกมอนแบบตัวเขียวๆอะไรพวกเนี้ย ส่วนอีกเผ่าหนึ่งก็คือมานุกก็คือ New World อยู่ฝั่งขวาที่เป็นน้ำแข็ง ซึ่งไอ้เผ่าเนี้ยมันใช้ความรู้มาเปลี่ยนเป็นพลัง เอาจริงๆ เผ่านี้มีแนวคิดคล้ายกับสวอตวาลในหลายๆด้านในหลายๆมุม ซึ่งไอ้สองเผ่าเนี้ยมันเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว และเมื่อการอุบัติขึ้นของ Ash Vacuum เนี่ยมันเลยทำให้เผ่ามนุษย์รับรู้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตจากอีกฟากมิติ ซึ่งก็คือไอ้สองเผ่านี้กับมอนแปลกๆทั้งหลายนั่นแหละ และในเรื่องหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นการปูไปสู่ quest แหวนแปลภาษาครับ เพื่อเข้าไปยังดันด้วงในอนาคต แต่ขอแปะไว้ก่อนนะ และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวตั้งแต่ปฐมกาล Ragnarok จนมาถึง quest สิบสาม จุดเท่าไหร่วะ สิบ สามจุดหนึ่ง มั้ง เอาจริงๆเนี่ยข้ามเนื้อหาส่วนใหญ่ไปมากพอสมควรครับ คือจะดึงแต่เนื้อเรื่องหลักๆที่มันส่งผลเอฟเฟกต์ต่อเนื่องเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันแทนนะ ถ้าเกิดว่าเอาเนื้อเรื่องพวกเนี้ยมาต่อกันแล้วทำเป็นซีรีส์อนิเมะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมบอกเลยได้หลายซีซั่นแน่ นี่ยังไม่ถึงมังกรแดงนิดฮอกเลยนะ ไอที่จะไปกินต้นอิกดาซิลเนี่ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกับคอนเทนต์แนวๆนี้นะ เพราะว่าสำหรับตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสนุกดี พอฟังปุ๊บเนี่ยแล้วเข้าเกมมามุมมองมันจะค่อยๆเปลี่ยนไป มันจะเริ่มอินกับเนื้อหาตัวละคร quest มากขึ้น แต่เอาจริงก็แอบเสียดายนะทำคลิปแบบเล่า story อะไรอย่างนี้แล้วอะแต่ภาพประกอบเนี่ยมันหาไม่ได้จริงๆอะถ้าเกิดมีคลิปแบบ Biolab เข้ามาด้วยอะโหคงจะอินกว่าเดิม คงจะเห็นภาพมากกว่าเดิมเยอะเลยอะแล้วคิดว่ามันน่าจะ enjoy กันมากกว่านี้ด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรครับทำเท่าที่ทำได้แล้ว เอาเป็นว่าถ้าผมไปเจอเนื้อหาตรงไหนที่มันน่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวจะทำคลิปเล่า story มาให้อีกก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อยากเล่นไลเวิร์ดแล้วเว้ย เปิดสักที